สวัสดีมนุษย์โลก สวัสดีพี่น้อง ชาวไทยชาวต่างชาติ ทุกทั่วสารทิศหนแห่ง ที่ชมอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดไพ่ของคนที่เกิด วันอาทิตย์นะครับ ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ดูแนวทางชีวิตสิ่งที่จะเป็นไปในท่านในชีวิตของท่านนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในช่วง เจ็ด วัน ไม่อันตรายครับ จะอันตรายไม่อันตรายท่านก็ต้องผ่านอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่าอันตรายครับ เจ็ดวันบันเทิงดีกว่า มานี้ก็ตามอยากตามมา พอเหอะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อารมณ์ไม่ได้มันก็ทำไม่ได้ครับ นี่คือชีวิต นี่คือเรื่องจริง ซึ่งเป็นของคนนะครับ ทำอะไรบางทีถ้ามันฝืนๆนะครับ มันฝืน มันไม่ค่อยได้ผลงานที่ดี โดยส่วนใหญ่ครับ ถ้าไม่ทำด้วยใจ อยากทำจริง รู้สึกว่าอยากทำจริง มันก็จะฝืน ฝืนแล้วก็ไม่มีความสุข ไม่มีความสุข ชีวิตมันก็ยุ่งยาก ชีวิตมันก็ลำบาก มันก็เกิดความเครียด การดำรงชีวิตมันก็เลย ติดขัดลำบาก อ่ะ คิงไม้เท้านะครับ คิงไม้เท้า ตามสถานการณ์ในการงานนี้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ได้รับงานเพิ่มนะครับ สามเหรียญเป็นการเงินที่ เข้ามาเป็นเทน้ำเทท่า ขึ้นอยู่ศักยภาพของคุณนะครับ ถ้าคุณทำอาชีพสมมติค้าขายอะครับ ค้าขายเนี่ย ค้าขายทำงานอาชีพอิสระเนี่ยคือสามเหรียญ มันไม่ได้ขายดีทุกวันแล้วมันก็ไม่ได้ขายห่วยทุกวันหรอกครับ อ่ะ ควีนเหรียญนะครับ การเงินแนวโน้มไปในทางที่ดี Temperance คือการเปลี่ยนแปลง อ้าว ได้ The World นะครับ เป็นไพ่ใหญ่ที่ดีอันดับสองของผมรับ ลองจับไป The Sun นะครับ หนึ่งถ้วย เก้าไม้เท้า แจ็คเหรียญ เก้าดาบ แล้วก็แปดดาบ อ่ะ มาดูนะครับ ภาพรวมเนี่ย The World Temperance คือไพ่ใหญ่นะครับ เอาจริงๆนะครับ ไพ่ The World เนี่ย The World The Star นี่จะคล้ายๆกันคือ คนที่ได้ The World หรือ The Star เนี่ยในพื้นดวงนะ อันนี้พูดถึงในพื้นดวงนะได้ในพื้นดวงนะ คือชีวิตเกิดมาเพื่อสุขสบายนะครับ บางทีเนี่ย The World เนี่ย คนที่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต อยู่ต่างประเทศเนี่ย เนี่ย ต่างประเทศ ต่างที่ต่างภาษาต่างเผ่าพันธุ์นะครับ ไม่ใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับ Temperance เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ Temperance เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ อาจมีเกณฑ์ชะตาเดินทางไกลนะครับ ไปต่างต่างประเทศอ่ะ ไม่ใช่ต่างจังหวัดอ่ะ ถึงต่างจังหวัดก็ขึ้นเครื่องบินอยู่ดีอ่ะ เพราะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามแม่น้ำข้ามภูเขาไง เออ โดยภาพรวมอ่ะ คุณมีปัญหาในด้านความคิด ทัศนคติวิธีคิด การเลือกการตัดสินใจ หรือว่าคิดมากเกินไป แปดดาบเนี่ยเหมือนมืดแปดด้าน หาทางออกไม่ได้ หาทางออกไม่เจอ ไม่ต้องห่วงครับ มันถึงวาระอยู่แล้วครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อะไรมันจะเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนนะ ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันเปลี่ยนให้ท่านเองอะ เอาไหมล่ะ อืม จะกำหนดเองหรือให้ดวงกำหนดนะ อ่า เอาปะล่ะ เออ นี่คือเรื่องของผลประโยชน์ อืม ตีความได้ว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับกลับคืนจากการเปลี่ยนแปลงนี่คืออะไร มันไพ่ของการหมุนเงินด้วยนะ อันเนี้ย อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่เรื่องการงานนะครับ มีคิงไม้เท้าตัวเดียว ก็ การงานไม่ได้ลำบากลำบน หรือว่ามันไม่ได้อะไรอ่ะ เดือดร้อนอะไรครับ มันเดือดร้อนคือทำ ทำอะไรนานๆแล้วมันเบื่อ มันทำนานๆแล้วมันรู้สึกชำนาญมันชินก็จริงนะ แต่มันเบื่อ กูเบื่อ กูอยากไปทำอย่างอื่นมั้งอ่ะ เออ เนี่ย <laughs> คิงไม้เท้านะครับ การเงิน เอ้ย ไม่ใช่ การงานก็อยู่ในถือว่า ในเกณฑ์ที่ดีว่าท่านจะทำที่อะไรของท่านนะครับ มันดีอยู่แล้วล่ะครับ นอกจากว่า ท่านเอาความรู้สึกไปร่วมนะครับ ร่วมจนเกินไปนะครับ มันถูกบีบ บีบคั้น บีบอัดหรือไม่มีอ่ะ มันมีก็คือว่า ซึ่งจริงๆอ่ะ มันเหมือนการโทษอ่ะ เราจะโทษคนอื่นอ่ะ มันบังคับให้เราทำนู่นบังคับให้ทำนี่ ถ้าคุณมีความสุขในการทำ คุณก็จะไม่อึดอัด แต่เนี่ยมันถึงคุณบังคับเปล่า เมื่อคุณถูกบังคับก็จริงอ่ะ ทำนู่นทำนี่อะไร แต่ถ้าใจคุณอ่ะ สนุกกับมันอ่ะ ใจคุณ เมื่อคุณหนีมันไม่ได้อ่ะ คือมันต้องทำอ่ะ เออ คือมันต้องทำอ่ะ เมื่อมันต้องทำ คุณก็ต้องทำให้มีความสุขเลย ถ้าคุณ คุณทำไปเบื่อไปรำคาญไปอึดอัดไปอย่างเงี้ย มันก็เกิดทุกข์เนี่ย มันก็เกิดทุกข์นะครับ ซึ่งไอ้ตัวสรุปเนี่ยมันจะคิดว่าคุณไม่มีใครเลยที่จะช่วยคุณได้พี่พึ่งพิงพักอาศัยให้คำแนะนำหรืออะไรเนี่ย ก็นี่ครับช่องผมเนี่ยครับมาเลยครับ พร้อมรับฟังทุกเรื่องราวทุกปัญหาครับ คุยได้ทุกเรื่องครับเรื่องงงเรื่องเงินอะไรคุยได้หมดอ่ะ เออ คุยเรื่องเงินไม่ได้ให้มายืมเงินไม่ต้องยืมผมก็เริ่มรับขอบริจาคท่านแล้วครับจากการ ถือว่าเป็นค่าครูนะครับการเคารพครูบาอาจารย์นะครับ เป็นการแสดงความเคารพครูบาอาจารย์แล้วก็ ได้สร้างบุญสร้างทานอะไรร่วมกันนะครับอ่ะนะครับต่อมาเรื่องของการเงินนะครับมีสามเหรียญมีควีนเหรียญมีแจ็คเหรียญนะครับ นี่คือการหมุนเงินนะครับการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคือมันเงินสะพัดเงินคล่องมากนะครับเนี่ยสามเหรียญควีนเหรียญ หมุนเงินเดี๋ยวนี้คนพูดกันเงิน พูดกันเงินกันลงฟังคุยกันสิบล้านร้อยล้านมันพูดเหมือนตังสองร้อยสามร้อยเลย <laughs> มันเป็นเรื่องจริงครับโลกนี้มันคือในยุคนี้มันเป็นยุคของทุนนิยมนะครับเมื่อทุนนิยมมันก็ต้องการเงินการเงินใครมากการเงินใครเยอะ นะครับ สามารถต่อยอดไปได้ไกลมันก็คือได้เปรียบนะครับ อ่ะหนี้สินจากการกู้ยืมก็ใช่นะครับใคร คือคุณมีการเงินที่ดีนะครับ หรืออาจจะดีจากเงินหมุนอ่า จากการลงทุนอ่า เกี่ยวกับสถาบันการเงินฟนยงไฟแนนซ์อะไรได้หมดเนี่ยอันเนี้ยส่วนนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามของผู้หญิงแฟชั่นแฟชั่นนะครับแต่มันว่ามันจะเป็นเครื่องประดับซะมากกว่าก่อน อันดับแรกๆมันเครื่องประดับไอ้สามเหรียญนี่คือความสามารถในการทำงานของท่านหรือว่า กูแบบฉมังอะเรื่องเนี้ยกูเก่งมากอะเรื่องเนี้ยเออเรื่องอะไรอะ เรื่องเล่นเกมอะเรื่องเล่นเกมกูเก่งมาก เดี๋ยวนี้เล่นเกมก็ได้เงินนะครับถ้าท่านเล่นเป็นถ้าท่านรู้ครับอ่าครับมันคือความสามารถเฉพาะที่ ทำอะไรน้อยๆทำอะไรไม่มาก นะครับแต่ว่าได้เงินคุ้มนะถือว่าสามเหรียญเป็นไพ่แบบนี้นะครับ งั้นภาพรวมของท่านการเงินถือว่าปกติค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำนะครับ อ่ะต่อมาการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหรือการเดินทางมันเกิด Temperance Temperance ที่ผมบอกอำนาจเกินมีการเดินทาง ซึ่งการเดินทางบางทีมันก็ปลดล็อก ปลดล็อกอะไรที่มันติดติดน่ารำคาญน่าเบื่อที่ มันก่อกวนจิตใจท่านนะครับ ท่านก็ต้องเปลี่ยนนะครับต้องต้องเปลี่ยนมันจะจมอยู่กับที่อ่ะมันก็ยิ่งจมหนักเข้าไปใหญ่ ที่ผมพูดเนี่ยผมก็เป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นนะครับ แต่ผมรู้จังหวะว่าไหนควรจะลุยอันไหนควรจะนิ่งแค่นั้นเองครับ ผมจะสังเกตธรรมชาติที่มันเข้ามาหาผม และผมก็จะดูธรรมชาติที่ผมต้องทำไปนะครับการแสดงออกนะครับเมื่อฉะนั้น สู้ไม่ได้ก็เป็นพวกแม่งไปเลยต้องทำอยู่แล้วเนี่ยเออลุยแม่งเลยมึนๆเข้าไปเลยเอออ่ะการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีด้วยนะครับดี ไม่ใช่แค่ปกติอะดีเลยล่ะ <coughs> การค้าการลงทุนของท่านนะครับ เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติก็ถือว่าดีนะครับรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการก็ได้นะครับ ความสวยความงามแฟชั่นได้นะครับอ่ะต่อมาเรื่องความรักนะครับความรักก็ดูไพ่ถ้วยมีไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งใบเท่านั้น แสดงว่าความรักของท่านดีอยู่แล้วอย่าได้อุปทานไปเองว่าไม่ดีเขาไม่รักเขาไม่ สนใจเขาไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนไป เยอะคิดเยอะเนี่ยตัวเนี้ยเยอะฟุ้งซ่านไม่มีหรอก เพราะมันมีแค่หนึ่งถ้วย มันไม่มีไพ่นอกอกนอกใจมันมีไพ่แค่ความเบื่อกับความอึดอัดความรักท่านอึดอัดอ่ะอืม ก็ขอให้ท่านนึกถึงตอนที่ท่านพบกันแรกๆครับเป็นยังไงครับการพบกันแรกๆการจีบกันใหม่ๆนะครับ แทบจะคุยกันทุกนาทีเลยมั้งแทบจะห่างกันไม่ได้ขาดกันไม่ได้เลยมั้งนั่นแหละ ก่อนที่จะมาถึงที่อึดอัดเนี่ยมันก็มีเรื่องดีๆมาก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าท่านยัง เชื่อในความรักที่ท่านมีต่อกันนะ ท่านก็นึกถึงสิ่งดีๆที่เรามีกันนึกถึงข้อดีของอีกฝ่ายหนึ่งเออนึกถึงข้อดีของอีกฝ่ายหนึ่ง ข้อเสียข้อเสียเราก็มีเขาก็มีแต่แล้วเนี้ยเราไปกันได้ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นมันอยู่ที่คนสองคนคือท่านนะครับ ผมไม่เชื่อ นะครับเรื่องมีเนื้อคู่ไม่มีเนื้อคู่มันเป็นเรื่องที่คุณสองคนนี่แหละ คุณจะรักกันไปจนตายเวลาคุณก็ถามตัวคุณเอง ถามคู่ของคุณเอง ความรักมันไม่มีมันไม่มีหรอกครับ ที่เป็นเรื่องของ อ่า คนนู้นมาจับให้คนนี้คนนี้มาจับให้คนนั้นนะครับ เรื่องส่วนตัวเรื่องภายในของคนสองคนนะครับไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนะครับ มืดแปดด้าน กุ้มเครียดนะครับ เบื่อเบื่อ ไม่ไหวไม่อยากไปกูอยากแค่เนี้ยเนี่ยนะครับมันมันเป็นความรู้สึกภายในของท่านเองนะครับซึ่งจริงๆไม่มีหรอกก็คือว่า มันเบื่อมันไม่ได้เพิ่มเติมอะไรจากที่ที่ที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นให้มากขึ้นมันก็เกิดความเบื่อหน่ายแค่นั้นเองแค่เนี้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ต่อมา เรื่องสุขภาพเนี่ยก็เก้าดาบ แปดดาบเนี่ย เนี่ย ระวังเส้นโลหิตในสมองระเบิดนะครับคิดมากอ่ะคิดมากเยอะแยะสายตาไมเกรนมาแล้วนี่ครับโรคซึมเศร้ากำลังจะมาเกาะนี่แปดดาบนี่ มันเหมือนมืดแปดด้านนะครับเหมือนท่าน หาใครช่วยเหลือไม่ได้ครับสุขภาพก็ กระดูก เข่าข้อทุกอย่างสายตา สมอง อันตรายนะครับ ขอบอกก่อนเรื่องสุขภาพเนี่ยอันตราย ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามแผ่นดินเนี่ยคือการแก้เคล็ดนะครับ อาจจะมีดวงเดินทางอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะเพราะไพ่เนี่ยไพ่คือเดินทางต่างประเทศ เดินทางไกลด้วย ไม่ได้ใกล้ๆด้วย ต่างประเทศ พม่านี่ก็ถือว่าต่างประเทศ แต่มันไม่ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไงอ่ะอ่ะภาพรวมของเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ระวังเรื่องความคิดนั่นแหละครับ ไม่มีอะไร นอกจากนั้นแล้วก็ ไอเนี้ยผมบอกแล้วนะ เตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันคือเรื่องของคนมีปัญหาเส้นเลือดนะครับ เส้นโลหิตในสมองเนี่ย พวกนี้อันตรายนะครับ ปัญหาเรื่องกระดูก เรื่องข้อ เรื่องเข่า เรื่อง ปวดเนื้อปวดตัว ถ้าท่านไม่ได้มีสาเหตุอะไรที่ทำให้มันต้องปวดเมื่อยอย่างนั้น ก็แสดงว่าเจ้ากรรมเขามาขอส่วนบุญก็เอาส่วนบุญให้เขาไป ผมเคยบอกแล้ววิธีแก้เคล็ดเนี่ย ไอ้ไพ่ตัวเนี้ยนะครับ ก็ไปหาฟังกันเอง วันนี้ไม่อยากบอก <laughs> อ้ายขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ไม่ได้มีอะไร ที่มาทำร้ายท่านได้เท่ากับท่านทำร้ายตัวเอง ท่านจงเลือกดูจงเลือกฟังในสิ่งที่ท่านดูแล้วมีความสบายใจ ท่านดูแล้วท่านรู้สึกดีนะครับ ก็จงเลือกฟังสิ่งนั้น จงเลือกเชื่อสิ่งนั้น แล้วก็ทำสิ่งนั้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนถึงนาทีนี้นะครับ ความเครียดไม่ได้ทำให้รวยขึ้น ความเครียดไม่ได้ทำให้หล่อหรือสวยขึ้น ความเครียดไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ขอให้ท่านผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยดี ก้าวข้ามมันให้ได้ แล้วก็พบกับความ สุขที่ท่านหวังและท่านปรารถนา ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ เป้าหมายผมนะครับ หมอดูที่สร้างแรงบันดาลใจ อยู่บนศาสตร์ของโหราศาสตร์สากลและโหราศาสตร์ไทย และอยู่ในเรื่องของธรรมะเรื่องของธรรมชาติทั้งหมด ผมอยากทำแบบนี้ อยากทำให้มันแตกต่าง ซึ่งไม่ได้แกล้งทำ มันอยากทำจริงๆ มันความรู้สึกว่าผมเหมาะกับทำแบบนี้ เพราะนั้นท่านคือผู้มีพระคุณที่จะต่อยอดให้ผมไปถึงเป้าหมายได้โดยเร็วนะครับ ก็ขอบพระคุณฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ว่ารักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ไปลิเกมาแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ